ฮัลโหล สวัสดีครับ เดี๋ยวผมกุ้งดั้มซิ่งครับ คลิปนี้เดี๋ยวพาไปแลหกล้อกับหัวลาก หัวลาก หัวลาก 206 206 ตรงนี้ไอ้น้อง คันนี้ 206 บอกเครื่องมัน 206 หัวลาก คันนี้ 165 เดี๋ยวมาแลราคาว่าของกัน คันไหนแพงกว่า เหลือเชื่อ เหลือเชื่อมาก นี่คันนี้ 165 อีซูซุ 165 คันนู้นฮีโน่ตองเคหัวลาก เอฟซีรู้ไหมคันไหนราคาแพงกว่า เหลือเชื่อเลยนะ อันนี้ 10 ล้อเครื่อง 206 หลาวเลย อันนี้ 450,000 แต่อันนี้ 165 ปีลึกกว่าครับคันนี้ คันนี้ปีอ่อนกว่า คันนี้ปีลึกกว่า 165 ราคา 550,000 ครับคันนี้ เหลือเชื่อไหมเติ้นวะ อันนี้หกล้อแล้วเลย อันนี้ 10 ล้อแล้วหัวลาก ตอนนี้ทำจกอยู่ครับ จก ไขว่คว้ายังติดเลยนะน้องเออ ไขว่คว้ายังติดเลย ใช้ได้เลยจกกัน แต่ว่ามันหลุดออกจากรูอันนี้ ไขว่คว้ายังใช้ได้เลย เหลือเชื่อไหม 450,000 อันนี้ 550,000 เดี๋ยวเลยไปไหน ไปไหน เนี่ยไปไหน อันนี้หัวเก๋งเหลี่ยมนัดกันนี่ ทำใหม่มาแล้ว ดำก็เหลี่ยมนัด เครื่อง 165 เบรกเดิม เกียร์เดิม ห้าเกียร์ แล้วหัวเก๋งเหลี่ยม เนี่ยตู้ นี่นะ ไม่มีนั้นเลย ตู้ หัวเก๋งไหม 550,000 ไฟแนนซ์จะได้ 280,000 คันนี้ ที่เหลือส่วนต่างก็เป็นเบี้ยดาวน์ ฮัลโหล บายบายที่หนูกลอง <laughs> อันนี้ 450,000 ไฟแนนซ์น่าจะได้ 200,000 กว่ากันคันนี้ นึกเอานะ คิดเอา
เก๋งเหลี่ยมปั๊ม
เออ หัวเก๋งได้เหลี่ยมเม็ดคันนี้ กำลังไม่ต้องห่วงเลย ผมไปลากดู ที่นั่งโรเบิร์ตอยู่ <coughs> เหลือเชื่อเลยนะ ราคาถูกกว่าหกล้อ 165 แล้ว เครื่องดัง 206 10 ล้อแล้ว แทบจะไม่เชื่อ คันนี้ไม่ได้ตี 195 หนังกว่า ต่อท้ายลัด ยังไม่เสร็จ นี่ติดฟิล์มไม่สดเลยนี่กันนี่ถ้าติดฟิล์มไม่ จะ รถวันนี้เลย เป็นกันนี่เกียร์อีตัน เกียร์คูลเลอร์ อีตันฟูลเลอร์ เกียร์ดีน่าก็อยากเกียร์ดีน่า อย่างเรเดียน คาตามีเนียม <coughs> โอเคดิบัน แหล่เป็ดดิ เป็ด
จะยืนตรงนี้เหรอ
กันนี้เอาไปตีเป็นบ่อนอนเลย เปิดว่ายังใจได้เลยครับครั้งนี้แต่ว่ามันลุดจกมันลุดออกใจนู้ นี่เปล่าติดฟิล์มไม่ด้วยเลยอันนี้ อีโน่260ตาแต่วัวนะครับเรื่อยๆนะไม่เกี่ยวอะไรกับอ้าง ตาแต่วัวอย่างเดียว เหลือเชื่อทุกว่าอุกโลรอยอุก เป็นไปได้ แต่นี่ปลอมวิ่งเลยครับปลอมรันเลยนี่อุกโลนี่ แล้วก็หาแต่หน้าต่อลง ไฟนั้นจะได้280,000ครับ เหลือเชื่อ <laughs> นี่ตีแรกได้คือพบกับ ตัวเองเลยเห็นไหม แฝงว่า10 โลเลยนะนี่6 โล นี่เป็นอย่างเก้าครับอย่างเก้า6 โล อย่างเก้าเครื่อง165 5เกียร์เกียร์ร็อก ฝั่งใต้เดิม เกียร์เดิม ปักตูไม่นั่นเลยปักตู วัวก็ทำไม่มาไม่แล้วครับคันนี้ วัวทำไม่แต่ว่ารถไม่มีแอร์ แต่ตู้ได้อย่างเดียวเปียบตู้ อย่างแรกช่องเกกันนี่แล้ว กันนี้ผมพาไปลักเยอะ เลยในคลิปเดี๋ยวผมลงไปแล้วก็ได้เลยครับ YouTube ช่อง ดำเดียวแล้วผมพาวิ่งอยู่ รถไม่มีเอ เดิมมันกันที่ปะเนี่ยเดิมมัน ที่นี่กัน แป้งตูตาโน ไปเดี๋ยวก่อนเลยไปกินข้าวก่อนครับ อย่างนี้ไม่ได้ตีไม่รู้ราคาไหนครับคันนี้ ยังทำสีไม่เสร็จ โอเคครับคลิปนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับ เครื่อง195หนังกว่า ในหัวเก้งยังไม่เรียบร้อยครับ คันนี้เป็นเกียร์กระแตก เกียร์แซบเอฟ เครื่อง195นางฟ้า ตัวไตลาดแล้ว มาก่อนมันเป็นดำ
ไปเก้าคน
ตำไตลาดแล้ว
ได้เฮกัน
นัวเหยียกแรกกันเนี่ย ช่วงหลังมันก็ช่วงหลังง่ายครับรุ่นนี้ ร้อยก็นี่ต้องไปใส่เทอร์โบมันร้อยมันก็กว่าแดงกันเลย ร้อยก็เดิมๆมาได้เทอร์โบวิ่ง วิ่งดีมั้งเนี่ย เทอร์โบแทบไป แบ็คกู้กับแทรกเตอร์ไม่มีรัด เลยนี่โตขึ้นมา ไม่มีรัดแต่ว่าจันแต่ว่า ซาจันมาไปกินข้าวก่อน ฉันกันได้